ช่วงนี้ที่บ้านเราฝนตกทุกวันเลยค่ะ และเช้าวันนี้ฟ้าก็ครึ้มๆเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่โชคดีที่เช้าวันนี้ตื่นมาฝนไม่ตกค่ะ วันนี้ที่บ้านจะทำพิธีเรียกขวัญ เรากับพี่สาวก็เลยต้องมาเตรียมไก่ตั้งแต่เช้าเลย เราเตรียมเอาไว้ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะทำการถอนขนไก่อะไรต่างๆเนี่ยให้เรียบร้อย แค่ถอนขนไก่เนี่ยก็กินเวลาไปแล้วเกือบ สอง ชั่วโมง พิธีเรียกขวัญของที่บ้านเนี่ยก็จะทำอะไรไม่ค่อยเยอะนะคะ หลังจากถอนขนไก่เสร็จแล้วก็จะนำไก่มาต้มทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะ พิธีเรียกขวัญวันนี้จะมีไก่ต้มแล้วก็ไข่ต้มค่ะ ที่ถือว่าเป็นตัวแทนของคนในบ้านนะคะ การเรียกขวัญแบบนี้จะเป็นเฉพาะของพ่อเราเองนะคะ ซึ่งพิธีของแต่ละบ้านนั้นก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ของบ้านเราพ่อบอกว่าให้ทำง่ายๆค่ะ ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก เวลาถ่ายเกี่ยวกับพิธีอะไรต่างๆเนี่ยพ่อก็ไม่ค่อยให้เราถ่ายคลิปนะคะ พี่สาวกับพ่อเนี่ยบอกว่าไม่ต้องถ่ายเยอะๆ อายคนอื่นเขา หลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำมาทำอาหารได้เลยนะคะ ทุกคน อีกส่วนหนึ่งเรานำมาทำเป็นไก่สมุนไพร แต่วันนี้พี่สาวนางเนี่ยจัดการเรื่องอาหารสักส่วนใหญ่ค่ะ ผักขมนั้นก็แค่มีหน้าที่ตำน้ำพริกค่ะ ทำอะไรง่ายๆ นี่นะคะน้ำพริกของเรา วันนี้เราไม่ได้ตำน้ำพริกม้งนะคะ แต่ว่าตำเป็นน้ำพริกกะปิค่ะ ปกติเนี่ยไม่เคยตำน้ำพริกกะปิกินคู่กับไก่สมุนไพรเลย เราคิดว่ามันน่าจะเข้ากันนะคะทุกคน ก็เลยลองตำให้คนที่บ้านลองทานกันนะ เผื่อจะชอบกัน และนี่ตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ไข่ที่เราต้มเอาไว้ตอนแรกเนี่ยก็จะแบ่งให้คนละใบ ช่วยกันเตรียมไก่มาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ แต่ละคนเนี่ยก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลย กว่าจะเสร็จเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเที่ยงแล้ว บอกได้คำเดียวว่าตอนนี้คือหิวข้าวมากนะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราขอลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย